DBL XLT เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้แต่งหล่อสุดๆเลยนะคะ ตามโปรโมชั่นเลยค่ะ มาดูนะคะวันนี้แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสน กับ สองพัน บาท สีแดงนะคะ ของตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นกระจังโลโก้ม้ามัสแตงค่ะ ด้านข้างค่ะ เราก็ทำเป็นสีแดงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับไฟนะคะ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้เลย คันนี้นะคะติดครอบกันชนด้านหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เป็นครอบกันชนด้านหน้าสีดำค่ะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นงานที่เราครอบเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย ด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์ค่ะ ไฟตัดหมอกมาแล้วจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ คิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ แบบหมดค่ะ ล้อแม็กค่ะ เป็นขนาด สิบหก นิ้วค่ะ จับคู่กับยาง Monster นะคะ เอ ที สาม ค่ะ เป็นยางลายใหม่ล่าสุดเลย ซีรีส์เบอร์ยางของเขานะคะ อยู่ที่ สองหกห้า นะคะ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ครอบแก้มข้างสีดำค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ คันนี้ติดสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถให้กับคุณลูกค้าด้วย คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบสติกเกอร์แบบไหนนะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกันค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ กันสาดราวหลังคาติดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ กระจกข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้คือ XLT แน่นอนค่ะ เบ้ารองมือจับติดเรียบร้อยค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ติดให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ล็อกฝาถังน้ำมันคุณลูกค้าสามารถเปิดได้เลยนะคะ น้ำมันเติมเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ รองรับนะคะ สูงสุดคือ บี ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ช่วงล่างเป็นแบบแหนบซ้อนนะคะ แชสซีชิ้นเดียวขึ้นรูปนะคะ ด้านบนค่ะ เราติดเพิ่มเติมเป็นบาร์เหล็ก Outlander ขายาวทรงนี้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายค่ะ เราติดสติกเกอร์นะคะ ลายโคนสีดำให้กับคุณลูกค้าค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ ติดเป็นทรงดาบนั่นเองค่ะ คำว่า Ranger ด้านล่างนะคะ ติดมาแล้วนะคะ กับโรงงานเลยนะคะ กันชนท้ายนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ อันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานจ้า สีแดงหล่อๆกันเลยนะคะ ใครชอบสีแดงคันนี้จำไปเลยนะคะ ด้านในค่ะ ก็ติดตั้งนะคะนี่จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ สามารถปรับระดับนะคะ ความสูงและปรับพนักเอนได้ด้วย เบาะหนังนะคะ นี่ลายแบบนี้เลยค่ะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ สัมผัสขนาด แปด นิ้วค่ะ ซิงค์สามนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay นะคะ Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ พวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้าผ่อนแรงนะคะ ขับเบาสบายค่ะ ถึงที่หมายสบายผิดกันเลยทีเดียวค่ะ พวงมาลัยมี Cruise Control นะคะ แล้วก็มีปุ่มจำกัดความเร็ว เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าสุดๆไปเลย มีปุ่มรับวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยค่ะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทค่ะ สองดอกนะคะ แล้วก็ฝั่งขวานี่ค่ะ เป็นระบบไฟของเขานะคะ มีระบบไฟหน้าออโต้และปัดน้ำฝนออโต้ด้วย ถ้าคุณลูกค้าต้องการจะใช้งานไฟหน้าออโต้ค่ะ หมุนมาทางขวาสุดแบบนี้ค่ะ เปิดออโต้นะคะ เวลาลงอุโมงค์หรือฟ้ามืดนะคะ ไฟหน้าจะติดให้อัตโนมัติเลยนะคะ กระจกข้างนะคะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าสามารถกดนี่ค่ะ ปุ่มตรงนี้ได้เลย มาดูด้านข้างนะคะนี่ กระจกเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หูช้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ เป็นยังไงกับรถคันนี้คะ DBL XLT เกียร์ออโต้ค่ะ ราคา เก้าแสนกับ สองพัน บาทค่ะ แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ส้มจี๊ดเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ รอรับสายอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับช่องส้มจี๊ดฟอร์ดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็สวัสดีค่ะ